ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน คือเรื่องมันมีอยู่ว่าใบได้เข้าไปเล่นเกมคนเดียวมา ลงไปถึงก็ฟาร์มของตามปกติ แล้วตอนเนี้ยอยู่ๆใบก็เจอตัว เมื่อกี้เห็นแบบๆอะหายไปไหนแล้วอะนั่น <laughs> เจอแล้วน้องบอทน้อยจับตัวได้ง่ายแบบนี้ก็ต้องโดนเก็บสิคะ แต่ทุกคนนี่น้องบอทน้อยนัดผู้หญิงคนนึงไว้ในบ้าน อย่าบอกนะว่าเขาจะมาเดทกันนะ ดูดิไอ้น่ารักอะเกือบไปแล้วไม่ไล่ใบ เกือบจะยิงคู่เดทเขาตุยแล้วน่ะ และในระหว่างนั้นเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ทุกคนดู รถไฟชนกัน ทุกคนดูดิ ฝั่งนั้นเขาทะเลาะกันแล้ว แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใคร หรือว่าก็เป็นแฟนของน้องบอทน้อยคนนั้นอีก อ่อย บอทอะไรโคตรหลายใจเลย แล้วสุดท้ายต่างฝ่ายต่างก็แยกทางกันค่ะ สงสารน้องผู้หญิงคนแรกจัง ดูต้องมาอยู่คนเดียวอะ่ะ แล้วเขาก็ยิงกันเลยทุกคน เพราะความไม่ไว้ใจอีกนั่นเอง เห็นไหม เพราะหลายใจโลเลอะ่ะ เดี๋ยวหยุดก่อนไม่ยิงใบดิ ใบไม่ใช่ผู้หญิงของบอทน้อยคนนั้นสักหน่อย ใบแค่มาดู <laughs> ไอ้คนหลายใจ แล้วใดๆคือน้องบอทสองคนนั้นก็หายไปเลยทุกคน เขาคงจะเสียใจน่าดูเลยอะอุตส่าห์นัดกันมาเดท แต่รถไฟชนกันเฉย เนี่ยเราทุกคนดูตอนนี้นะสองคนนั้นน่ะก็ทะเลาะกันอยู่ข้างบน ส่วนไอ้เจ้าบอทน้อยฮะทุกคน มีตัวละครที่สามอย่าบอกนะว่าเป็นกิ๊กกับไอ้เจ้าบอทตัวเมื่อกี้อะนั่นไงทุกคนชัดเจนเลย โห อะไรคือนัดผู้หญิงคนนึงมาเดท แล้วอีกสองคนมาเจอรถไฟชนกัน ทะเลาะกันไปเลยเป็นไงดูดิ สงสารผู้หญิงคนแรกสุดแล้ว ไอ้คนนี้ใส่ไม่ดี ดูดิ ทางนั้นก็ยังไม่เลิกทะเลาะกันเลยอะเพราะผู้ชายคนเดียวเอง อะไรใบไม่ได้เผือกนะ ใบแค่มาเก็บรายละเอียด <laughs> แล้วแกก็คือไม่คิดจะห้ามผู้หญิงเขาหน่อยหรอเขาทะเลาะกันเพราะแกนะเว้ย คนอะไรโคตรหลายใจนิสัยไม่ดี ต้องทำให้ผู้หญิงหลาย ๆ คนมาทะเลาะกันอะแกนี่มันเป็นคนยังไง โอ๊ะทุกคน ฮะ เดี๋ยวนะ ตัวละครที่สี่อย่าบอกนะว่าเธอก็คือหนึ่งในกิ๊กของนางอะโอ๊ยตั้งสี่คนเลยเหรอที่โดนหลอกเนี่ย แต่คนสุดท้ายฉลาดสุด <laughs> ดีแล้วแหละไม่เป็นไรนะ ผู้หญิงอย่างเราเราอะต้องเป็นคนเลือกเว้ย ไม่ใช่เป็นตัวเลือกจำไว้นะ